สวัสดีเช้าๆครับพี่น้องครับ ก็สิมา ยาม บั้งปลาไหลกับตุ่มปลาไหล อยู่นี่ก็สิมีเป็นตุ่มหนึ่งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งกันเลยหลังแรก อืมแต้มหนึ่งครับพี่น้อง สวยๆหนึ่งแต้มสวยๆ ไป ต่อ เอาไว้นี่นะครับวางไว้นี่กันเดี๋ยวจะไปยามบังก่อน บังก็สิใส่ไปนำแนวนี่ครับ บังหนึ่งก็อยู่นี่ ใกล้ๆนี่ ทางลงชันนะครับ ไป เบิ่งกันมีแต้มบ่ นี่ครับ บ่มีครับหลังนี้ ไปต่อครับบ่มีครับ มาเบิ่งบั้งที่สองครับอันนี้บั้งแรก เก็บมาแล้วครับ บั้งที่สองนี่อยู่นี่ครับ เบิ่งกัน เป็นไง ตุ่มหลังแรกถืกแล้วเนาะตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นบั้งบั้งที่สอง มาได้ครับ บ่ถืกครับบั้งที่สอง อืม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บบั้งก่อนครับ เหยื่อของเราที่ใช้เป็นบักหอยเชอรี่ครับนี่เทคออก บักหอยเชอรี่ใส่กะปิครับ เราก็ จิ้มเอาแต่หัวมันบักหอย แล้วก็ กะปิผสม ครับ ไปไปเบิ่งบั้งต่อไปกันครับบั้งที่สาม นี่ก็สองบั้งแล้ว บั้งที่สามอยู่นี่ ครับบั้ง โอ้มาในเด้อปูเอ้ย บั้งที่สามครับ เบาวิ่งครับ บ่ถืกครับ เทเหยื่อออกกันครับ มาลง ไปต่อครับ ลง บั้งที่สามแล้วครับทั้งเบิดก็มีสิบครับแล้วก็ สิบ สิบบั้งแล้วก็ตุ่มอันหนึ่ง บั้งที่สาม บั้งที่สี่ อยู่ตรงนี้ครับบั้งที่สี่ ปุ่มแก่นี่ครับบั้งที่สี่ ติดทางรถไฟนะครับนี่ ยามมื้อเช้ารถไฟก็สิมานี่ครับ รถไฟ ไปครับยามบั้งกันต่อครับ ทางลงก็สิสมบุกสมบันแหน่ทางลง ได้แหวกป่าเข้าไป อึ๊บ เฮ้ย นี่ครับนี่นี่บัง ถืกบ่น้อ บ่ถืกครับ อืม ปลาไหลเข้าแต่ตุ่มบ่ครับ บั้งบ่เข้าเลยครับ เอ๊ บั้งบ่เข้าครับตุ่มหลังแรกเข้าอยู่ ต่อ เก็บก่อน เก็บกันครับ หลังที่สี่ยังว่างเปล่าครับ สำหรับบังเรา เบิ่งหลังที่ห้าครับ เบิ่งหลังที่ห้าต่อครับ หลังที่ห้าอยู่นี่ครับ แต่ว่าเมื่อวานเห็นรูอยู่เดะครับ รูอยู่ประมาณนี้ล่ะ รูนะ น่าจะเป็นรูปลาไหลล่ะครับ แต่บ่รู้ว่าสิเข้าของเราบ่ หลังที่ห้านี่ นี่ครับรู รูเดี๋ยวคันบ่นั่นลองสิเอาเบ็ดมาใส่ นี่ก็ใส่ไว้ข้างรูนี่ครับนี่ บ่เข้าครับ เอ๊ะ เป็นหยังวะ บ่เข้าครับ เอ๊ะ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงครับ ง่าเสียบมันแน่นครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ก็เก็บเรียบร้อยนะครับบั้งที่ห้า ไปเบิ่งบั้งที่หกกันครับ โอ้ สิบ่เข้าให้แน่เลยบ่ครับ อืม เข้าแต่ไอ้ ตุ่ม ตุ่มดักปลาไหลนะ หลังที่หก ใส่ครับ <laughs> คิดก่อนนะ ลงใส่ หลังที่หก นี่ครับ ลงนี่ ลงนี่ หลังที่หก หลังที่หก หกครับ เป็นไง คู่กัน เบาวิวครับ บ่มีหยัง มีแต่เหี้ย บ่มีหยังเลยครับ หลังที่หก เทเหยื่อออกกันครับ เหยื่อของเรา ปึ๊บ หลังที่หกเรียบร้อยครับ บ่มี เดี๋ยวคันไอ้บังบ่เข้านะครับบังบ่เข้า ผมสิลองไปซื้อตุ่มมาอีก ใส่เบิ่ง แต่ไม้ก็สวยเลยครับนี่ไม้ ครับบังที่หกบ่เข้า นี่บังที่เจ็ด บังที่เจ็ดครับบังที่เจ็ดเป็นไง ฮึบ ฮึบ เบาอีกแล้วครับ บังที่เจ็ด เทเยอะก่อนครับ ไปครับไปกันต่อ อยู่ทางพุ่นอีกสามบังครับสุดคลอง แต่ว่า คลองไต่ว่าท่านลงไปเบิ่งครับว่าเป็นไต่ เที่ยวนี้ไปมีแต่คลองหมดครับไปพูนไปพูนพูนครับไปฮอดพูน มีแต่คลองหมด เก็บก่อนครับ ก็ได้เจ็ดบังแล้วนะครับ เจ็ดบังแล้วไปบังที่แปดครับ <coughs> บังที่แปดจะเป็นยังไง ที่จริงน้ำมันก็ขึ้นนั่นอยู่ครับเขาเจ้ามาสูบ น้ำใส่นี่ ใส่หน้าฟังพุ่น เขาเจ้าสูบน้ำใส่ บังที่แปดครับ อันนี้ก็สุดท้ายมันคำผมเลยใส่ นี่ สามบังนี่ นี่บังหนึ่งครับ นี่นั่นบังหนึ่ง นี่พุ่นบังหนึ่ง เดี๋ยว ยามบังที่แปดกันนะครับ นี่บังที่แปดครับ เป็นไดโน่ คือบ่ครับ ฮึบ เบาอยู่ครับ เทยานครับ เอ้ย เหี่ยวบ่ออกเลย ครับ บังหนึ่งอยู่ มุมพุ่นครับ ไปนะครับ ผมว่าตุ่มเป็นตาตั้งหม้องนี้อยู่เดะครับ เดี๋ยวจะ เว้นระยะห่าง จัก สามสี่มื้อก่อนคันเพิ่นบ่สูบน้ำแห้งก่อนครับนี่ <coughs> หมายมันสวยครับ บั้งหนึ่ง บั้งที่เก้า นี่ครับบั้งที่เก้า เงียบอีกแล้วครับนั่ง อือ จั่งใดก็เงียบครับ บั้ง ลั่นเข้าเอิ้น ตุ่มเข้าหลัง ตุ่มเข้าตัวหนึ่ง ครับ หลังที่สิบกัน หลังที่สิบอยู่ โกอีทึกนะครับ นี่พระเจ้ามาสูบน้ำวานเนี่ย แห้ง บ่รู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาสูบอยู่บ่ อยู่ไสแห้งหมดครับ คลอง อยู่พี้ อยู่หม้องนี้อะ ลงมาก่อนครับ ว่าหมอนนั่นตาใส่ตุ่มมีครับนั่น นี่ตาใส่ตุ่มมีดิ นะครับ บั้งที่สิบ บั้งสุดท้ายแล้วครับ เอ๊ะบ่ถือกับบั้งเลยบ่ อึบ บ่เข้าครับ โอ้ จังครับ สิบบั้งบ่เข้าจักบั้ง แต่ตุ่มเข้า ตัวหนึ่ง เดี๋ยว อีกสามสี่มื้อครับคันน้ำบ่แห้งก่อน ปล่อยมันห่างๆก่อน สิเอาตุ่มมาใส่ครับ ตุ่มมาใส่ลองเบิ่งนำหมู่เนี่ยนำ ใส่มาแต่หม้องเก่าเนี่ยครับลองมาใส่เบิ่งเดี๋ยว บางเที่ยมัน ตื่น ไอ้บังครับ ฮอยคนมาขอนฮอยคนมานั่นอยู่มันน่าสิถูกบังครับ แต่ว่ามันบ่เคยถูกตุ่มเนาะ เดี๋ยวสิลองมาใส่เบิ่งครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวงาม ครับ สวัสดีครับ